สวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่อรุณีกมลเดชนะคะ
วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะคะวันเด็ กของโคกธมจ้าโรงเรียนโคกธมนะคะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ท่านวิมุตยิ้มชื่นนะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกยางให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่นักเรียนค่ะ ระดับชั้นม.2 นะคะ เด็กหญิงยาติมาพนอนเขตค่ะ
นี่ก็ประพฤติดี มีจิตอาสาเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไป นายวัฒนาใจกล้าม.3 พี่จิตอาสาของเรา
รับ
นั่งพักผ่อน
มีความประพฤติ
รางวัล
ไว้ก่อนนะคะได้ที่พักก่อนนะคะ
ดีมีจิตอาสา โอ้จิตอาสาเห็นไหมพี่เพิ่งยกเก้าอี้มา เป็นคน
เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่ากำลังปฏิบัติหน้าที่
ชัดเจนเลยครับนี่ชัดเจนว่าจิตอาสา มาประพฤติดีจิตอาสา เด็กชายวัฒนาตอนนี้เป็นลุงแล้วเป็นนายแล้วนายวัฒนาใจกล้า
ค่ะขอขอบคุณท่านวิมุตเป็นอย่างสูงค่ะ
ต่อไป กราบนิมนต์ พระคุณเจ้านะครับ ท่านชนา ทิพย์
นี่อาหารขนมน้ำ อันนี้น้ำนะจ๊ะ
คุณบุญชัย
ท่านได้ มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน
อันนี้คุณนายนะคะคุณนาย
ทีนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการแสดงจิตสุนทรดีให้เกียรติรับมอบนะคะทุนการศึกษาแก่น้องๆค่ะ
คุณนายไอซ์แลนด์จ้า
พระคุณเจ้าได้มีจิตอนุเคราะห์
แจกขนมวันเด็กค่ะแจกขนมวันเด็ก
เห็นความสำคัญของเด็กเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านจะได้ให้การศึกษาในเรื่องของธรรมศึกษาทุกๆปี
bye bye แจกขนมวันเด็กแจกขนมวันเด็ก
ได้รับความอนุเคราะห์จากพระคุณเจ้าเป็นอย่างดีนะครับ อยากให้ลูกหลานเป็นคนดี
เนี่ยเขาแจกขนมวันเด็ก
ต้องขอขอบพระคุณให้ความเมตตาของ ท่านอาจารย์
ชนาทิพย์นะคะ หรือว่าหลวงพี่เป็ดของเรานั่นเองนะคะนักเรียนจะเรียกติดปากว่าหลวงพี่เป็ดนะคะ
ครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ สวัสดีทุกคน
ขอเสียงนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกธมหน่อยค่ะ
เฮ้ขอเสียงหน่อย ขอเสียงเด็กครอบครัว
เดี๋ยว ให้ว่ากล่าวนิดนึง เด็กโคกธม ร้อง เด็กทุกคน เป็นคนน่ารัก เจอใครก็ทัก สวัสดี สวัสดี เด็กโรงเรียนโคกคม เป็นคนใจดี เจอพวกพ้องน้องพี่ สวัสดีทุกคน
วันเด็กวันเด็กนะจ๊ะวันเด็ก
อย่าเสียกันต่อไปอย่าลุกไม่ต้องกินขนมเลย ผู้ปกครองอุตส่าห์ทำมาโอ้โห
เชิญชมนะคะ เด็กๆจ้า
คุณครูใจดีมากเลยมีขนมเลี้ยง
นักเรียนคะ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เด็กเรา energy เยอะนะคะพลังงานสูง
อุ่นเครื่อง
ก็ไม่หวั่น